เคยสงสัยไหมครับว่าอุปกรณ์เล็กแค่นี้มันมีความสำคัญต่อระบบเสียงแค่ไหนครับผมครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า crossover ครับผมครับ crossover ก็มีหลายราคานะครับผมครับพันสองพันสามพัน เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็มีครับทำไมถึงมี crossover และทำไมเขาถึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบเสียงมากขนาดนี้ครับผมครับมาชมกันครับผมครับ crossover เนี่ยครับถือว่ามีส่วนสำคัญมากทางด้านระบบเสียงครับเครื่องเสียงใครก็ช่างหรือออกงานอะไรเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหลักทุกคนเลยนะครับสำหรับ cross ตัวนี้ครับผมครับแล้ว cross ทำอะไรล่ะครับผมครับหนึ่งละ cross เป็นตัวตัดสัญญาณความถี่ครับผมครับเช่น cross สามารถส่งความถี่เนี้ยไปให้ดอกเบสโดยเฉพาะส่งความถี่เนี้ยไปให้ดอกกลางโดยเฉพาะส่งความถี่เนี้ยไปให้ดอกแหลมโดยเฉพาะครับผมครับทีนี้ cross ที่ดีมันต้องมีความแม่นยำครับสมมุติว่าเราตัดที่ หนึ่ง เค เนี่ยถ้า cross มีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็ตัดขาดไปเลยนะครับผมแต่ถ้า cross ไม่มีประสิทธิภาพตัด หนึ่ง เค จริงอาจจะเลื่อนมา สอง เค สาม เค ประมาณนี้ครับผมนี่คือ cross ไม่มีประสิทธิภาพครับผมนั่นเองครับผมครับนี่แหละทำไม cross ถึงมีราคาถูกราคาแพงครับผมครับแล้ว cross แบ่งออกเป็นกี่ประเภทอย่างที่ผมจับเนี่ยเขาเรียกว่า cross อนาล็อกครับผม cross อนาล็อกเนี่ย ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับเช่นอย่าง cross อนาล็อกเวลาเราหมุนเปลี่ยนความถี่เนี่ยคือมันจะไปด้วยกันด้วยกันทั้งหมดเช่นหมุนมาข้างล่างเนี่ย เบสนุ่มลึกจริงครับแต่เสียงกลางเขาก็ลงมานุ่มลึกจริงครับผมครับแต่ cross ดิจิตอลสามารถตั้งแยกได้ครับผมครับกลางแหลมก็เหมือนกันครับผมครับหมุนไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นคือไปทั้งพวงแหลมก็ไปด้วยเบสก็ไปด้วยไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างนี้ครับอย่างเช่น cross ดิจิตอลเนี่ยเราสามารถ เบสเอาไปแต่เบสก็ได้นะกลางให้ผมดังให้ดีนะก็ได้นะครับนี่แหละ cross ดิจิตอลมันดีกว่าอย่างนี้ทีนี้ผมจะพาไปชมกันว่า มี cross ไม่มี cross มันเป็นยังไงทำไมอุปกรณ์พวกนี้ถึงอยู่ในเครื่องเสียงเรามานานมากพอสมควรครับผมครับไปลองกันครับผมครับตอนนี้ผมก็เปิดปลายพาสครับไม่มี cross ครับผมครับดูครับจากที่เราคิดว่าเป็นลำโพงเบสมันจะเป็นเสียงอะไรครับผมครับ
อยากให้อ้ายฮู้ ว่าน้องอดสู้ใจจัง หากยังบ่พร้อม
เป็นไงครับเสียงเบสเราทำไมมีเสียงกลางนี่แหละถ้ามี cross มันก็เป็นอย่างนี้ครับผมครับดังมั่วบทครับต่อมาครับเราก็เปิดเสียงกลางครับผมครับแบบปลายพัดไม่มี cross
คนซาเมื่อตา
ดูดอกครับ
ว่าน้องมันบ่มีมือแต่ ขาดหนาว
นี่ครับไม่มี cross เป็นไงครับจากที่เขาทำงานกลางก็ทำงานเบสด้วยอีกที่เรามาฟังผ่าน cross ดูว่าเสียงเป็นยังไงครับผมครับ ครับเห็นไหมครับ จากเสียงเบสแล้วก็เป็นเสียงเบสเลยไม่ต้องมาดังเสียงกลางด้วยครับแยกความถี่ชัดเจนครับผมเสียงกลางครับ
ปลาส่งผมได้สู่เพิ่นแก้มเป็นบรรละคนต่อแฟนที อยากโตนเวที ไปนั่ง
นะครับ
อยากให้อ้ายฮู้ บ่มีมือแต่ ขาด
เป็นเป็นละคนโตเป็นที อยากโต
นะครับเห็นไหมครับเนี่ย cross เนี่ยถือว่ามีส่วนร่วมมากสำหรับระบบเสียงของเรานะครับผมครับใครที่ยังไม่มี cross ก็ซื้อไปใส่ได้เลยครับผมแล้วมีอีกแบบหนึ่งที่แทนเขาได้คือ pre pre เนี่ยถามว่าดีไหมดีแต่มันจะตัดความถี่ไม่ขาดเหมือนกับ cross ครับ cross เนี่ยคือตัดความถี่ขาดเลยนะครับผมครับของใครของมันอัตโนมัติยังหนินครับผมครับ ใน power ตัวเนี้ยหกร้อย ซี อาร์ เนี่ย พวกเนี้ยผมก็มี cross อยู่ข้างหลังด้วยก็สามารถ ขับเบสขับกลางได้แยกได้เหมือนกันแต่ความชัดความละเอียดมันก็ซื้อ cross สู้ cross ไม่ได้เพราะว่ามันทำงานคนละแบบแล้วก็ราคาแตกต่างกันครับผมครับโอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับความสำคัญของ cross ครับผม